มาติดต่ออะไรครับ
Belesikam kupang tengu kipanawan nato tanah kipom ketutu kaki lukimu naha maaf ke kusma.
เขาบอกว่าเขาต้องการพาลูกมาสมัครเรียน
มาสมัครเรียนเหรอ
Suzuka Nobita calai cala napo tanah kipu tapu de kinamo iku.
เขาบอกว่าเขาอยากให้ลูกของเขามาเรียนที่นี่
ไม่เอาอะเต็มแล้ว
รับค่ะ ที่นี่เรารับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ค่ะ ขณะนี้กำลังรับสมัครอยู่นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ยินดีต้อนรับค่ะ
Hei!
จบจบจบ
Kasih Bangkok.
เขาบอกว่าคุณทำอะไรของคุณน่ะเขาจะไปบางกอกกันแล้ว
ครับพี่ครับ